ตรงไหนดูง่ายตรงที่ไม่ใช่เนื้อเงิน ส่วนมากเลยนะคะ ไม่ใช่เนื้อเงินเหมือนกับเหรียญรัชกาลที่ 5แหละ ที่มีปลอมเยอะๆนะคะรัชกาลที่ 5ที่ 6ที่มีปลอมเยอะเขาไม่ได้เอาเนื้อเงินมาปลอม ถึงมีเนื้อเงินปลอมนะเราก็ซื้อได้เราก็ซื้อในเนื้อโลหะเงินใช่ไหมคะเราก็ซื้อเป็นโลหะ ได้ซื้อได้อยู่ เราไม่ได้ซื้อเป็นเหรียญเราซื้อเป็นโลหะ อย่างพวกเนี้ยเนี่ย ป้านักบอก เขามาให้ดูแล้วก็มันก็ไม่แท้เห็นไหมคะคนละยุคคนละสมัยเขามาปั๊มไว้ในกาเดียวกัน แล้ว ก็ป้านักซื้อเขาในราคาไม่กี่บาทหรอก ก็บอกว่าจะเอามาไว้ศึกษาเอามาไว้ให้ FC เขาดูไว้ให้คนที่เขาเอา มาขายอ่ะจะได้เขาดูว่า แบบนี้นะปลอมนะ อย่าไปซื้อนะเนี่ยน้ำหนักมันไม่ถึงเนี่ย12.2 12.3 กรัมเนี่ยไม่ได้ น้ำหนักพดด้วงจริงๆนะ ก็จะต้องถ้า1 บาทก็คือ15 กรัม 2 สลึงก็คือ 7.5 กรัมนะคะ ถ้าเป็นกึ่งๆแบบเนี้ย ไม่ได้ เนี่ยเขาคนละสมัยเลยเห็นไหมคะ ด้านนี้พระมหามงกุฎ นะคะ ด้านนี้เป็นบัวยัน ค่ะ คือปลอมชัดเจนนะคะ น้ำหนักไม่ได้ เนื้อไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นตะกั่วค่ะ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ ดูให้ดีนะคะ ถ้าใครคิดจะเล่นของเก่าของโบราณนั่นแหละ ถ้าตาไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยถ้าก็ศึกษาดูนะคะ ลองผิดลองถูกอะแหละนะคะ เป็นครูค่ะ